ครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมเป้ Theone cafe lomsak นะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับผมได้มารีวิวกระบอกวิปปิ้งครีมกันคลิปนี้นะฮะผมก็เลยจะมาพาเพื่อนๆมาทำวิปปิ้งครีมด้วยกระบอกวิปปิ้งครีมกันเลยนะครับ ส่วนวิปวันนี้ที่ผมใช้นะฮะ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับมิลเลโกนะฮะสีเหลือง ตัวนี้เลย กระบอกวิปปิ้งครีมนะครับเราจะใช้วิปที่เป็นน้ำอย่างนี้ทำนะครับอย่างนี้เลย อันนี้หาซื้อได้ตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ วิธีการทำนะครับ กระบอกวิปครีมเราจะแช่ไว้ในตู้เย็นก่อนนะครับเราจะแช่ช่องฟรีซไปเลยหรือไม่ก็ใส่ถังน้ำแข็งไว้ ให้กระบอกเย็นนะครับกระบอกต้องเย็นแล้วก็ตัววิปครีมนี่ก็ต้องเย็นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้อันนี้ผมได้เทลงไปมั่งแล้วนะครับมันเหลือจากกล่องเดิม เราจะใส่วิปครีมลงไปอยู่ที่ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะครับ อันนี้ผมก็จะทำการตัดเลย เราก็เทวิปครีมลงไปในเหยือกผสมเราเลยนะครับ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะครับ ตรงไหนละสี่ร้อยแล้วเนี่ย เหยือกผสมผมก็มองหายากหน่อยหนึ่งนะครับ ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงเลยในการมอง โอเคฮะได้แล้ว เทลงไป สี่ร้อยมิลลิลิตร จากนั้นนะครับ ครับแป๊บหนึ่งขอเช็ดก่อนเมื่อกี้ทำหกไป จากนั้นเราจะใส่ ไซรัปคาราเมลครับอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร เพื่อ เพิ่มความหอม ให้กับวิปครีมของเรา วิปครีมของเราจะได้มีความหอมแล้วก็มีรสชาติที่หวานขึ้นมา นิดๆนะครับ สูตรนี้จะหวานไม่เยอะนะครับมีความหวานนิดเดียวเวลาเรา เรากินเข้าไปนี่จะไม่มีความหวานเยอะ แต่จะมีความหอม เมื่อใส่ลงไปแล้วนะทำการใช้ ช้อนคนส่วนผสมให้เข้ากัน อันนี้เราไม่ต้องคนแรงมากนะครับคนแค่พอเข้า คนแค่พอเข้ากัน ถ้า เพื่อนๆท่านใดนะครับชอบ ให้หวานมากสามารถเติมน้ำเชื่อมได้นะครับ เติมน้ำเชื่อมเข้าไปได้อีกประมาณสัก สิบถึงยี่สิบมิลลิลิตร ก็ได้นะครับถ้าคนที่ชอบหวานแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบความหวานมากก็ เอาประมาณที่ผมใช้นี่ได้เลยรสชาติจะกำลังดีครับ เมื่อเราคนเรียบร้อยนะครับเราได้กระบอกวิปครีมมาแล้วนะนี่แช่เย็นไว้เนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยนะครับจากนั้น เราก็แค่เทวิปที่เราผสมไว้ลงไปในกระบอกเลยครับ สี่ร้อย มิลลิลิตร นะครับ กระบอกตัวนี้จะเป็นกระบอกวิปครีม ห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ เราจะไม่ใส่เต็มนะ เราจะใส่อยู่แค่ สี่ร้อย มิลลิลิตร เพื่อให้มีช่องว่าง ให้วิปครีมเรามันฟูขึ้นมาได้นะ เวลาเราอัดแก๊สเข้าไป ฮะ ตอนนี้วิปเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่เราใส่เข้าไปจะไม่เต็มนะ อยู่ประมาณนี้ สี่ร้อย มิลลิลิตร เพราะว่ากระบอกเขาใส่ได้อยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็แค่ปิดฝาเลย ปิดฝาเข้าไป หมุนให้แน่นนะครับ เอาให้ตึงๆมือ จากนั้นเราก็มาทำการอัดแก๊สกันนะครับ สำหรับกระบอก ห้าร้อย มิลลิลิตร เราจะอัดแก๊สอยู่ที่ สอง หลอดนะครับ ใช้แก๊ส สอง หลอด เราจะใส่หลอดแรกเข้าไปก่อนเลย วิธีใส่แก๊สนะครับ วิธีใส่แก๊ส แก๊สจะมีสองด้านนะครับ ด้านเล็กแล้วก็ด้านใหญ่ ให้เราด้านใหญ่นะฮะ สวมลงไปในหลอดอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำมาหมุนเข้า หมุนตอนแรกนะครับ ให้หมุนพอตึงๆก่อนนะฮะ ตึงแค่นี้นะฮะ แล้วจากนั้นนะครับ เราก็ทำการหมุนเร็วให้แก๊สมันทะลุเข้าไปในกระบอกเลย มันจะมีเสียงแก๊สดังพีดเข้าไปนะครับ ไม่ต้องตกใจ ฟังดูนะครับ นี่ฮะ แก๊สจะเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราอัดแก๊สเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราคว่ำกระป๋องลง แล้วก็ทำการเขย่า เขย่าตอนแรกเนี่ย เราจะได้ยินเสียงน้ำในกระบอกนะครับ แต่พอเขย่าไปสักพัก เสียงน้ำก็จะเริ่มหายไป เพราะว่าวิปเราจะเริ่มฟู เขย่าประมาณ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ โอเคครับ จากนั้นเราจะมาอัดแก๊สหลอดที่สองกัน เราก็สามารถหมุนออกได้เลยนะครับ อ่าสำหรับหลอดเดิม จะมีเสียงแก๊สออกมานิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องตกใจ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ หลอดที่สอง อัดเพิ่มเข้าไปเลย เข้าไปแล้วครับ นั่นก็ขยับต่อ เมื่อใส่หลอดที่สองเสร็จนะครับ เสียงน้ำจะไม่มีเลยนะครับ อยู่ใน อยู่ในกระบอกวิปเรา โอเคครับ เนี่ยก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งาน เดี๋ยวผมจะลองบีบให้ดูเลย เอาอะไรมาบีบดี พอเป็นฐานแล้วกัน นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองบีบให้ดู ว่าที่เราทำออกมา มันจะฟูสวยไหม ดูกันเลยนะครับ เป็นไงฮะ สวยงามมากนะครับ นี่เลย การทำก็ไม่ยากนะครับไม่ยุ่งยากมากมายนะครับ ออกมาสวยๆอย่างนี้แล้วรสชาติก็จะมีความหอม มีความหอมนะครับหอมมากเลยเวลาเราบีบมาปุ๊บเนี่ยกลิ่นจะหอมฟุ้งออกมาเลย สูตรนี้นะครับรับประกันว่าอร่อยแน่นอน ก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะขอจบคลิปไว้แค่นี้เลยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ